สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ค่ะนะคะทางแฟนเพจของ Isuzu สุราษฎร์ธานีนะคะ และแน่นอนค่ะว่ากิจกรรมช่วงบ่ายของเราวันนี้นะคะไม่ธรรมดานะคะไม่แพ้ช่วงเช้าอย่างแน่นอนค่ะนะคะสำหรับใครที่บอกว่าตอนเช้าเสียใจจังเลยนะคะไม่ได้มาร่วมกิจกรรม ไม่ได้มีโอกาสมาทดสอบขับรถนะคะโฟร์วีลแบบนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะนะคะเพราะว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อนะคะสอบถามนะคะเกี่ยวกับการทดลองขับรถได้ฟรีค่ะที่โชว์รูม Isuzu เนี่ยสาขาใกล้บ้านคุณนั่นเองนะคะอ่ะนะคะเชื่อว่าตอนนี้ค่ะหลายท่านอยากที่จะเจอกับนะคะวิทยากรของเราแล้วนะคะใครอยากเจอแล้วขออนุญาตหัวใจอีกสักรอบก็แล้วกันค่ะนะคะเป็นช่วงนี้บางคนขาดแคลนความรักเหลือเกินนะคะต้องการหัวใจรัวๆนะคะเอาละค่ะนะคะหัวใจรัวขนาดนี้ค่ะเรียกร้องมาขนาดนี้นะคะไม่เป็นการเสียเวลาค่ะขออนุญาตค่ะนะคะพบกับค่ะพี่ไบกอนดรีมคาร์ของเราค่ะนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ สวัสดีพี่ไบกอน ขออนุญาตเรียกพี่ไบกอนดรีมคาร์นะคะ
ได้ครับได้
ก่อนที่เราจะไปรู้จักเกี่ยวกับการแต่งรถที่มาที่ไป ขออนุญาตให้พี่ไบกอนแนะนำตัวสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงชื่นชอบการแต่งรถขนาดนี้
ครับผม ครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับเอ่อชื่อไบกอนนะครับเป็นตัวแทนจากร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ร้านดรีมคาร์ก็เป็นร้านแต่งรถนะครับครบวงจรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งถึงประดับยนต์นะครับแล้วก็ทำรถออฟโรดนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งช่วงล่างอะไรเนี่ยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์คือร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีเนี่ยทำหมดทุกอย่างเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะโอ้นะคะครบรถครบเรียกว่าครบครันขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะสายแต่งรถเนี่ยอยากที่จะรู้แล้วค่ะพี่เบคอนขออนุญาตเรียกพี่เบคอนเลยก็แล้วกันนะคะ
ได้ครับได้ครับผม
อยากจะรู้ว่านะคะรถออฟโรดเอ่อเหมือนรถเอ่อเกี่ยวโฟวินอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นรถ V-Cross ค่ะพี่เบคอนเราสามารถที่จะแต่งรถเพิ่มเติมได้ไหมคะ เพราะว่าบางบางคันเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าฟังก์ชันมันแน่นแล้วนะคะ แต่ละคนยังแบบอาจจะชื่นชอบอยากที่จะเพิ่มเติมอีก เราสามารถทำได้ไหมคะ
ได้ครับผมจริงๆแล้วเอ่อรถที่เป็นรถออฟโรดเนี่ยครับอย่างเช่นเจ้า Isuzu V-Cross คันนี้คือทำได้หลายอย่างเลยทั้งภายนอกทั้งช่วงล่างทั้งภายในเราสามารถเพิ่มเติมเสริมแต่ง
ค่ะ
ได้ทั้งหลายส่วนเลยนะครับก็อย่างถ้าเป็น step แรกๆของทางร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีเนี่ยเมื่อลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นล้อกับยางนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของการแต่งรถเลยเป็น
ค่ะ อืม
เหมือนแบบเริ่มต้นเลย
ค่ะ
นะครับผม
อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าคิดไม่ออกว่าเอ้ยจะเริ่มจากตรงไหนดีก็เป็นล้อกับยาง
ประมาณนี้ ใช่ ใช่ครับผม
นะคะอันนี้คือ step แรกเลยค่ะ
step แรกครับ
แล้วต่อไปถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าโอเค advance และฉันอยากที่จะแต่งเพิ่มไปกว่านี้นะคะพี่เบคอนมีแนะนำเพิ่มไหมคะ
ใช่ มีครับถ้า ลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับ ก็จะก็จะแนะนำให้ทำช่วงล่างนะครับ เป็นช่วงล่างยกขึ้นมาเหมือนเป็นรถออฟโรดนะครับ ใส่กันชนเหล็กหน้าหลังใส่
อ๋อ
roll bar นะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะครับ เพิ่มความการซับแรงกระแทกของช่วงล่างการเอาไปใช้งานจริง การยึดเกาะถนนนะครับทำให้ดีกว่าเดิมประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อย่างนี้การแต่งรถมันจะทำให้เรียกว่าเอ่อสมรรถนะของรถเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยขับรถมีความสุขด้วย
นี
นะครับผม่
นะคะต้องถามนิดนึงค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ไปใช้บริการที่ร้านเนี่ยมีรถแบบประเภทเหมือนของ Isuzu V-Cross บ้างไหมคะ
ก็มีเยอะเลยนะครับ ถ้าตอนนี้ของที่ร้านก็จะเป็น Isuzu V-Cross เนี่ยยืนหนึ่งเลยนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผม
ค่ะ นี่นะคะหลายคนแบบว่าอาจจะแบบเออมีรถกระบะนะคะมีรถ Isuzu V-Cross อยู่แล้วนะคะอยากที่จะแบบอยากที่จะเพิ่มลูกเล่นเนาะนะคะให้แบบมีสีสันเวลาขับรถหรือว่าหนุ่มๆท่านไหนที่แบบเอออยากจะลองเปลี่ยนแปลงดูนะคะก็สามารถนะสอบถามพี่ไบก้อนได้
ใช่ครับเนี่ย ใช่ครับ ได้ครับผม
นะคะพี่ไบก้อนมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคะสำหรับแบบมือใหม่เลยอ๋อ
สำหรับมือใหม่นะครับก็แนะนำว่าให้ เข้ามาแต่งรถที่ร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์สุราษฎร์ธานีนะครับเราก็จะมีแบบว่าที่ร้านเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับว่าชอบการแต่งรถแบบไหนนะครับการขับขี่ถนนสภาพไหนใช้งานยังไงนะครับคือเรามีแนะนำทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าในเรื่องการใช้ การเลือกใช้ยางนะครับการทำช่วงล่างหรือว่าการที่ลูกค้าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันเอาไปเอาเป็นรถทำงานหรือว่าเป็นรถขับสนุกหรือว่าเป็นเป็นรถที่แบบว่าขับไว้สวยงามอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่านะคะไม่จำเป็นแบบจะต้องแบบแต่งเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับช่วงล่างของรถก็ดีนะคะหรือว่าใครที่แบบมีปัญหาแบบตรงนู้นตรงนี้ก็สามารถเข้าไปหาพี่ไบกอนได้นะคะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับผม
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมค่ะเออสถานที่นะคะอยู่ตรงไหนคะพี่ไบกอนเผื่อใครอยากจะตามไป
สถานที่ของร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับผมก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมจะอยู่ถ้าจะอยู่ตรงเส้นถนนศรีเกษมนะครับถ้ามาจากฝั่งในเมืองเนี่ยจะเลยร้านชมจันทร์มาประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมหรือว่าเข้าเข้าดูทาง
อืม
Google Map นะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับก็จะมีปักหมุดไว้อยู่ในนั้นให้เรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะเอ่อการคมนาคมตรงนั้นนะคะจอดรถอะไรก็สะดวกสบายเนาะ
ใช่ครับในร้านค่อนข้างกว้างขวางจอดรถได้ค่อนข้างเยอะและยังมีที่หน้าร้านอีกนะครับ
นะคะ นี่ค่ะรองรับนะคะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากจะไปแต่งรถนะคะกลัวแบบว่าเออจะไปแล้วอาจบางคนอาจจะแบบว่ายังไม่กล้านะคะเหมือนเข้าใจหลายๆท่านอาจจะแบบเพิ่งแต่งรถแต่ว่าเดินเข้าไปไม่รู้ว่าเออจะไปถามยังไงจะไปอะไรจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะแต่ว่าที่ร้านของพี่ไบกอนนะคะดรีมคาร์นะคะก็คือยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะไม่ว่าคุณจะเคยแต่งรถมาหรือว่าไม่เคยแต่งรถจะมีประสบการณ์มาหรือว่ามีความรู้ไม่มีความรู้อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าบางคนแบบอาจจะอยากลองไปสอบถามดูก่อน
ครับ ใช่เข้ามาได้เลย ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็ก็ยินดีนะคะ
ยินดีเลยครับ
อ่ะนะคะเดี๋ยวเราเผื่อว่านะมีหลายท่านตอนนี้โอ้โหคนชมถึงยี่สิบสี่ท่านเลยทีเดียวค่ะนะคะ พี่คุณผู้ชมทางบ้านค่ะมีคำถามบ้างหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งรถขนาดนี้แล้วค่ะเผื่อใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะอยากที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะวันนี้ยินดีเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่กับพี่ไบกอนนะคะดรีมคาร์ค่ะนะคะ จะได้แบบว่าข้อมูลเพิ่มเติมเนาะนะคะเผื่อใครแบบว่ายังไม่สะดวกที่จะไปที่ร้านหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะแบบยังไม่กล้าต่อหน้าอย่างนี้นะคะผ่านตรงนี้มาได้เลยค่ะนะคะ
ครับ
อ๋อนะคะนี่บอกว่านะคะพี่ไปก้อนนะเพื่อนผมเพื่อนผมโอ้โห <laughs> นะคะนี่บอกแล้วว่าพี่เขาไม่ธรรมดาค่ะมี เอฟ ซี ด้วยนะคะแสดงว่านะคะฝีมือนะคะ ยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็มีคนรู้จักเยอะด้วยนะคะอาจจะเป็นแบบว่าในแวดวงของนักชอบแต่งรถเนาะนะคะอ่ะนะคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมเอ่ยนะคะตอนนี้ขอหัวใจรัวๆนะคะหัวใจรัวๆมาเลยค่ะตอนนี้นะคะพี่ไบกอนก็อยู่กับเราต้องบอกว่าพี่เขาน่ารักมากเลยนะคะมาเรียกว่า
ครับผม
standby นะคะเพื่อที่จะมาให้ความรู้เนาะนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเกือบเที่ยงเลยนะคะวันนี้ทีมงานของเราก็มีแบบว่าหลากหลายนะคะให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะมีทั้งในส่วนของอาหารของว่างนะพี่ไบกอนทานข้าวหรือยังเอ่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะนะคะตอนนี้นะคะจะเกิดว่าไม่มีคำถามแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ไบกอนนะคะฝากร้านอีกสักรอบก็แล้วกันค่ะแล้วก็พูดถึงสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านแต่งรถนะคะอย่าง V-Cross นะคะเผื่อใครแบบอีกสักรอบก็แล้วกันค่ะนะคะ
ครับผม ได้ครับ ก็นะครับฝากร้านนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านแต่งรถยนต์ครบวงจรนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านใดนะครับที่
ค่ะ
ออกรถ Isuzu V-Cross อย่างเช่นคันนี้นะครับอยากจะยกสูงหรืออยากจะเปลี่ยนล้อยางนะครับทำช่วงล่างนะครับหรือว่าทำในเรื่องของ roll bar ทำในเรื่องของตะแกรงติดหลังคานะครับผมทางร้านดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลสุราษฎร์ธานีเนี่ยคือจัดให้ลูกค้าได้หมดทุก step เลยนะครับผมนะครับ
นี่นะคะไปหาพี่ไบกอนกันได้นะคะวันนี้ค่ะแนวทางอีซูซุสุราษฎร์ธานีนะคะมีของที่ระลึกค่ะมอบเป็นเรียกว่านะขอบคุณพี่ไบกอนที่ให้เกียรตินะคะมาให้ความรู้นะคะกับพวกเราวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ไบกอนมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาวันนี้นะคะนะแล้วก็คุณผู้ชมค่ะเนี่ยที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะอย่างที่บอกไปค่ะว่าใครสนใจนะคะอยากที่จะเริ่มต้นการแต่งรถนะคะไม่ต้องอายเนาะนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับ
สามารถเข้าไปได้เลยนะคะพี่ๆนะคะทีมงานนะคะที่นะคะ ที่พี่ไบกอนอยู่นะคะเป็นดรีมคาร์
ใช่ครับ คอยดูแล
นะคะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเข้าไปได้เลยยิ่งบอกว่ามาจากอีซูซุสุราษฎร์ธานีนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะคะได้รับการดูแลดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไบกอนด้วยนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ก่อนจากกันในช่วงนี้ค่ะนะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านค่ะไปรับชมนะคะ วี ที อาร์ ค่ะซึ่งนะคะเป็น วี ที อาร์ ค่ะที่เกี่ยวกับนะคะรถนะคะ V-Cross นะคะ สี่คูณสี่นั่นเองค่ะนะคะ โดยนะคะจะนำทุกท่านค่ะนะคะไปเที่ยวนะคะไปดูกันว่าค่ะนะคะการใช้รถ V-Cross นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะในวิดีโอของเราค่ะจะนำเที่ยวโดยนะคะคุณนิวค่ะชัยพลนั่นเองค่ะ และก็สำหรับใครที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ วี ที อาร์ นี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าใน วี ที อาร์ นี้ค่ะเราจะมีคำถามนะคะให้ทุกท่านค่ะเนี่ยร่วมลุ้นสนุกกับเรากันด้วยนะคะ รับชม วี ที อาร์ ไว้ให้ดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงของคำถามนั่นเองค่ะขอบคุณพี่เบคอนอีกรอบกันละกันค่ะ
ครับผมครับ